ความรักลึกกว่ามหาสมุทรและยิ่งใหญ่กว่าจักรวาลความรักจะทำให้คนสองคนไม่ว่าจะอยู่ห่างกันไกลกี่ล้านปีแสงความรักก็จะย่นระยะทางให้ใจสองดวงใกล้ชิดกันได้เสมอกับภารกิจ4เดือนที่ต้องฝึกฝนอย่างหนักกับกีฬาฟรีดิฟก่อนที่จะเจอน้องอะ่ะ น้องเรียนมาบ้างแล้วเราไม่ได้ห่วงเลยจุดอ่อนของเบกกี้คือเรื่องความอึดความทนก็เลยเสริมตรงนี้ให้เขาจูเบลเลอร์เยดเขาไปด้านหลังจูมเบเลอร์อจมาทั้งตัวยนคี่ความเครียดของน้องความแบบมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยต้องให้เขารู้สึกรีแหละมากกว่านี้ซึ่งหลังจากวันนี้ไปเราเชื่อว่าเขาจะดีขึ้น เอาหัวลงนะเอาหัวลงนะแมาขาลงนะซึ่งน้าให้ประเมินครั้งนี้น้องสามารถไปสอบทะเลได้รอบหน้าเจอกันที่ทะเลว่างล่างแรงมากเลยนน้ำเราคนหนึ่งต่เอาไม่อยู่พร้อมนะคะ <And> ก,กลับมาโอเคคือคืนของน้ำมันแรงมากๆแปลว่าหนูอยู่ตรงนี้หนูก็จะไปอยู่ตรงนั้นเดวุฒิทำให้ดูก่อนลองดูแบบนี้นะอ่านเบกกี้ดูพี่ โอเคดีดีดีไดสามครั้งเดียเดี๋ยวค่อยาหาวิธีเอาว้ายผ่านอันนี้ได้เลยใช่ไหมผ่านก็หมยมันเป็นครั้งแรกที่หนูลองใช้แบบเชือกเหมือนแข่งจริงๆนะเราลงหลายๆเมตรถ้าเราใช้แมสธรรมดามันจะแมส,สตัีส มันจะไม่ได้ก็เลยต้องใช้ก็เล็กๆซึ่งมองอะไรไม่เห็นจากน้ําขุนที่มองอะไรไม่เห็นอยู่แล้วกลายเป็นมองไม่เข้าไปอีกก็มันจะมีจุดต้องระวังเยอะมากๆเป็นทีมฟรีไดฟ์ดเวอร์ที่ทุกคนเป็นอินสแตนเตอร์หมดเลยก็ไว้ใจได้ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ทุกคนก็แบบผ่านแบบเห็นงานแข่งกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยน้ำมันเขียวแต่ว่า น้องก็สู้สุดแม้กระทั่งแบบว่าต้องเป็นฉากยากๆอะไรเงี้ยขึ้นมาเล่นดราม่าต่อน้องก็ทาได <c oughs> นน้คือแบค็คเอาจริงๆมันมันอาจจะดูมันง่ายเพราะว่าอยู่นิ่งอยู่ไม่ต้องทำอะไรแต่จริงๆมันคือการกันกนทุกอย่างเกร็งทุกส่วนของร่างกายที่ถ้ามหมูฝแล้วก็มันคือการหายใจแบบแรงๆแถมวันนี้มีร้องไห้ขึ้นมาอีก คอนโทรตัวเองยากมากน้ำมันไหลไปเรื่อยเรื 2> <2 ่อยเรื่อยๆรื่อยก็้อะลงไปนะนานเท่านี่นานได้ล้วเคยขึ้นได้ไหมเดี๋ยวทีเดียวผ่านเลยแคทคุณเชื่อในโลกคู่ขนาดไหมยูเรนัสสองสส ที่กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพ,พยนตร์